คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอ่าวันนี้เรามากันในเกมอ่าถือว่าเป็นเกมลูกรักของเจ๊ขวัญอีกเกมหนึ่งนะ เกม Ganesha fortune อ่าซึ่งช่วงนี้เขาแตกดีมาก เออมาอ่าควบคู่กันกับเอ่อมาจองเวอะเออ แบบซูซีซูซีอะทุกคนเอามาดูกันว่าจะแตกดีจริงหรือเปล่านะจ๊ะมาเล่นกันเลยเจ๊ขวัญอยากเล่นแล้วทุกคนไปกัน เออ วันนี้เราพกทุนมาหนักพอสมควรอยู่เด้อพันหนึ่งอือหืออ่ะเมื่อเช้าเจ๊ขวัญนะ ไปรับรางวัลมานะทุกคน เออ เติมนะคะ เติมเงินนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเด้อฝากเงิน อ่ะรับ เอ้ยยังไงยังไงเข้า scatter ไหมคนลุ้นก่อน เออ รับรับห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ เติมช่วงนี้นะคะ ยังไง เออเออเดี๋ยวจะพูดต่อนะ ดูลุ้นก่อน ยังไง ยังไงก่อน ไหล ไหล ไหลพอเถอะไม่เข้านะ เออ เป็นเพจว่ายังไง ยังไง โอ้ยมาเดี๋ยวเบานะมือเดมาลงเถอะอุ้ยมัน โอ้โห มันเหลือตั้งสี่ช่องสามช่อง เออ มันลงอุ้ยไม่ลงอ่ะแม่เจ้ามาสองช่องสุดท้าย ขอเถอะ สักดอก ดอกสุดท้าย เน้นๆหนักๆเบรกเอียดเอียดเอียดอึดไม่ได้เลย เออ เป็นเพจ Facebook นะคะทุกคน เออ เข้าไปรับโปรโมชั่นกันได้นะ ของเว็บไซต์ที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นเพจรวม อะไรนะ <laughs> รวมสล็อตค่าย PG Joker Mega เออ โอ้ลืมมันยาวเกินนะทุกคน อ่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามเด้อเพื่อรับโปรโมชั่นได้นะ โปรโมชั่นเขามีหลายอย่าง เออ เดี๋ยวเจ๊ขวัญไปรับมาเป็นอ่าฝากเงินนะ รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โบนัสนะ อืมขั้นต่ำก็หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยก็ได้ห้าสิบเออ เอามาเล่นกันชิวๆนะ ยังไงเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้แบบลุ้นมาก scatter แม่เจ้าจะลง แต่ไม่ลง อ่ะ ตอนนี้โดนดูดแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> เอ้ย สวย อ๋อเครื่องเทศอบเชยนะจ๊ะ อืมอะยังไงสิบเต็มระบบสวยงามดอกนี้ ถ้าเห็นเขาว่ามาดีนะพี่คเนศอะช่วงเนี้ย มาเรื่อยๆ มาเรียงๆนะจ๊ะทุกคน แต่เกือบทุกวันนะ สังเกตได้นะเจ๊ขวัญช่วงนี้ลงมาจองแบบรัวมาก เออ แล้วก็ลงแบบพระพิฆเนศรวมบ้างนะคะ เพราะว่าเขาแตกดี เล่นเกมอื่นไม่ค่อยแตกก็เข้าสองเกมนี้เลยค่ะรัวๆจ้ะ แจกแบบฟาดฟาดเออ โอ้ยแต่ตอนนี้โดนดูดแล้วนะ <laughs> มันต้องสู้ต่อแล้วไหมเออ อะ หมุนไปก่อนนะทุกคนค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะเออเกม อ่ากานิชานี่ก็อยู่ค่ายเกม PG นะจ๊ะทุกคนอ่ะอยากเล่นก็สามารถลงไปเอ้ยลงไปไหนอ่ะ <laughs> เออลิงก์เล่นอยู่ใต้คลิปนะลุ้นก่อนแป๊บนึง scatter ลงเหอะโอ้ยเนี่ยเออหกช่องมันต้องลงสักช่องดิพี่น้อง ลงให้หน่อยลงให้เจ๊เถอะลงลงลงอีกสองช่องสุดท้ายลงเถอะลงลงลงหยุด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  ไม่มีวีแวว นั่นว่าแหละ โอ้ยหยอกกันเล่นอยู่เรื่อยเลยเนี่ยไอ้ scatter เนี่ย เหมือนจะเข้าตั้งหลายรอบแล้วนะแต่ไม่เข้านะเออ มันล้อเล่นกับหัวใจได้ไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเจ๊ขวัญหัวใจจะวายนะลุ้นบ่อยเนี่ยเออยังไงยังไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับท่าน ยังไงโอ้โหเข้าแล้วจ้าเออมาแล้วจ้าสี่ดอกแล้วจ้าตอนนี้ขอเพิ่มอีกขอเพิ่มอีกอีกตัวอีกสองตัวอีกตัวไม่ลงโอ้อีกตัวสุดท้ายมาสิบครั้งก็ได้ สิบครั้งจ้าโดนใจจ้าแค่ห้าตัวนะทุกคนโอ้ย อะไรเนี่ย เออเขาไม่ได้มาหยอกเล่นนะคะเขามาจริงนะ เออมาจริงมาจริงโยมาจริงโยเออ ดอกแรกสามสิบหกบาทเอ้ยยังไงเฮ้ยนี่มันเข้า scatter อีกโอ้โห scat ใน scat จ้าพี่น้องไปสิบห้าครั้งเบาๆยั่วๆจ้า แม่เจ้าคิวบวกสิบภาษารวมพลังยี่สิบสองบาทเออเจคูณว่าไงดอกนี้ ไม่คูณเอ้ยถ้าสิบมานี่เลิศเลยจ้าช่องตรงกลางเมื่อกี้นี่คูณสนั่นหวั่นไหวนะจ๊ะเออหือเค เคด้วยเราโอ้ ย ร้อยแปดสิบไม่เป็นไรได้อยู่โอเคลุ้นกันต่อโอ้โหคิว คิวห้าสิบสี่บาทยังไง ขอไหลๆเถอะโอ้โห สแกนตั้งหลายตัวเออคือวายเข้าแล้วจ้าสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทดอกนี้ สนั่นหวั่นไหวจ้ะ ขอหนักๆหน่อยขอดอกหนักๆหน่อยค่ะ เจ๊ขวัญอยากได้เจ๊ขวัญอยากโดนเออหือ วิ่งสวยไหลตัวมือดอกคูณดอกนี้ยังไงคูณสิบแปดโอ้โหสองพัน สองร้อยสี่บาทยังไง เอาอีกเอเต็มระบบพ่อแม่พี่น้องอูเจ็ดร้อยยี่สิบดอกนี้ แม่เจ้าโอ้โหสองดอกเน้นๆจ้าฟาดฟาดไปเลยจ้าทุกคน เฮ้ย เขามาจริงนะคะพระพิฆเนศโอ้โหไม่ได้มาเล่นนะคะวันนี้ เออ รับไปเลยนะจ๊ะยั่วๆสามพันหนึ่งร้อยบาท ยังเหลืออีกห้าครั้งอะทุกคน เออหมุนแบบชิวๆนะคะ นอน ปั่นตีลังกาปั่นไปเลยจ้า เออ หมุนไปเลยลูก ยังไง อะไร โอ้ย ดอกสุดท้ายขอเหอะคิวมาแล้วมาแล้ว ขอไหล ไหลเจ ไหลเจ ไหลคูณ ไหลคูณ โอ้โหย ยังไงแตกตรงนี้สิบลงไหมสิบลงเหอะ โอเคสิบอุ้ยสิบไม่มาทุกคนเสียดายจัง ไม่เป็นไรอะก็รับไปดอกนี้หนักๆเน้นๆนะจ๊ะทุกคน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท โอ้โห โอ้ สุดยอดสุดจัดประหลัดบอก เออ โอเคมา หนึ่งพัน ได้ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทก็พอใจแล้วนะคะวันนี้ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ